สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็วันนี้พี่ตั๊กผมพีทนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำเมนู healthy เป็น clean food good nutrition นะพี่นะคือเมนูวันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่
ใช่ วันนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับอ่าพวกไอศครีมครับ
อ่าไอศครีม
คือบางครั้งบางคนคิดว่าเอ้ยเวลาทำไอศครีมเนี่ยมันต้องแบบมีเครื่องปั่นไหมมีเครื่องปั่นไอศครีมไหมคือไอ้คือไอ้พวกเครื่องปั่นเนี่ยมันแค่ทุ่นเวลาเรา
อืมแค่ทุ่นเวลาครับ
แค่ทุ่นเวลาเรา
ไม่จำเป็น
มันก็ไม่จำเป็นแต่ถ้ามีก็ดี
มีก็ดี
มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเมนูนี้คือสามารถทำอยู่บ้านก็ได้เพียงเพียงเพียงแค่ว่าเรามีเครื่องปั่นมือหนึ่งเครื่องปั่นน้ำผลไม้แค่นั้นแหละครับ
โดยของแต่ละอย่างนี้ก็หาซื้อได้ตามเซเว่น
เซเว่นบิ๊กซีแมคโครทั่วไปครับ
บิ๊กซีแมคโคร อ่าโอเคครับผมซื้อง่าย
ซื้อง่ายครับ
ทำง่ายแน่นอนทำยังไงครับผมเริ่มเลยไหมครับ
ครับผมได้ครับ
โอเคครับผมมา
เริ่มแรกเนี่ยคือถ้าอันนี้ตามคืออันนี้คือเป็นตัวไอคือเอาตัวผลไม้เนี่ยนะ วันนี้อ่าวันนี้ผมเลือกใช้เป็นตัวสตรอเบอรี่แช่แข็ง
แต่เราใช้ผลไม้อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมครับพี่
ใช้ได้ครับคือเราใช้เป็นผลไม้สดก็ได้
ผลไม้สด
ถ้าเราหาง่ายๆก็เอาเป็นผลไม้สดหรือว่าตามฤดูกาลมัน แล้วแต่เราชอบแต่วันนี้
แล้วแต่คนชอบเลยพี่ทุเรียนก็ได้นะพี่
ครับ ทุเรียนได้แต่มันก็ดู ดูมันดูโหดร้ายไปหน่อย
<laughs> อ่า แล้วแต่คนชอบเลยครับผม
ใช่ครับ จะเอาเป็นสตรอเบอรี่เป็นราสเบอรี่เป็นมะม่วงแล้วแต่ครับได้หมดเลย ครับผมอันนี้ผมเลือกใช้เป็นสตรอเบอรี่ที่เป็นของ อ่าของ frozen มาเพราะมันง่ายมันหาซื้อมันแล้วมันถูกมันไม่แพงครับผมถุงหนึ่งครึ่งกิโลประมาณสามสิบกว่าบาทเอง
ครับ อ๋อครึ่งกิโลสามสิบกว่าบาท
ครับผมใช่ครับ คือตอนแรกเราต้องปั่น ตัวผลไม้ก่อนนะครับ คือถุงเนี้ยมันจะ
ตัวสตรอเบอรี่นี่ใช้เยอะไหมครับ
อ่าประมาณครึ่งกิโลครับ
อ๋อใช้หมดเลย
ได้หมดเลยครับสตรอเบอรี่ครึ่งกิโลแล้วก็อ่าต่อไปนี้จะเป็นส่วนของตัวให้ความหวาน
ครับผม
ตัวให้หวานเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันดีต่อสุขภาพด้วยแล้วมันจะหวานกลมกล่อม
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่ครับ
แต่ใช้ไม่เยอะมั้งครับพี่ไม่งั้นมันก็ไม่ดี
ประมาณ มันก็ประมาณสักหกสิบกรัมใช่ไหมครับ
อ๋อหกสิบกรัม
ครับผม น้ำผึ้งประมาณหกสิบกรัมนิดเดียวครับ แล้วในส่วนของต่อไปเนี่ยเป็นของโยเกิร์ต โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนี้อะไรก็ได้ไหมครับ
โยเกิร์ตอ่าอะไรก็ได้จะเป็นตัวธรรมชาอ่าขอเน้นเป็นพวกรสธรรมชาติ
อืมรสธรรมชาติดีกว่าจะได้เป็นเอกลักษณ์
ก็ได้ เอกลักษณ์หรือไม่ก็ถ้าบางคนเฮ้ย เอาเป็นแบบว่าเอาแบบว่าเป็นเป็น fat free ได้ไหมหรือว่าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ไหมได้ครับ
อ๋อ ได้ครับผมอยากใช้อะไรก็ใช้ได้
ใช้ได้เลยว่าตัวโยเกิร์ตเนี่ยใส่ไปเพื่อให้มันเป็นความเนียนของมันก็สูตรนี้สูตรหนึ่งประมาณสัก แปดสิบกรัมโดยประมาณ
อืม
ครับ ก็ใส่กะเอาแล้วก็ได้ครับ ประมาณแปดสิบกรัม กอกหนึ่งนี้มันจะประมาณ ร้อยสี่สิบกรัมก็กะเอาได้ได้เลย
กอกหนึ่งครับพี่ถ้วยหนึ่งครับหนึ่งถ้วย
ครับ ถ้วยหนึ่งเออ ลืมไป สาถึงบ้าน
<laughs> ภาษาภาษาทางเหนือนะครับ
ทางเหนือทางเหนือครับผม
กอกแปลว่าถ้วยนะครับผม
กอกไปว่าถ้วย โอเคครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปปั่นกันนะครับผม
ครับ ก็นี่นะครับผมปั่นเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ
ครับ
ก็อย่างนี้ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อครับพี่
อ่าต่อไปก็เอาเวย์มาผสม
อ๋อผสมเวย์โปรตีนครับเพิ่มโปรตีน
ครับผม ครับผมใช่
เวย์โปรตีนนี่มีส่วนช่วยอะไรในเรื่องไอศครีมไหมครับพี่มีประโยชน์อะไรไหม
อ่า ช่วยครับช่วยให้ตัวเนื้อของไอศกรีมมันเนียนขึ้น จริงๆไอศกรีมพวกทั่วไปเนี่ยมันจะมีผสมเวย์อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็คือไอติมทั่วไปก็มีเวย์ผสมอยู่แล้ว
ใช่คือ ใช่ครับมีอยู่แล้วแต่แค่ว่าตอนนี้เราจะใช้เวย์ที่เกรดโอเคหน่อยครับเป็นเวย์ isolate
อ๋อเป็นเวย์โปรตีน isolate นะครับผม
ครับผมใช่ครับ จริงๆคือตัวเนี้ยเราจะใช้กลิ่นวานิลาหรือว่ากลิ่นสตรอเบอรี่ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีเราก็เอากลิ่นรสจืดนี่แหละ
ครับผม
อ่า
เหมือนเป็นนมนะครับพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับ ใส่สูตรหนึ่งใส่ประมาณสามสกู๊ปได้ครับผม
สามสกู๊ปนะครับผม
ครับผม
ก็สกู๊ปหนึ่งก็มีโปรตีนประมาณยี่สิบแปดกรัม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เอาไปปั่นอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ปั่นอีกรอบเพื่อความเนียนนะครับ
ใช่ ครับผม พอเราปั่นเสร็จแล้วนะครับผม
ก็จะได้แบบนี้
ครับผมก็ ก็เสร็จปุ๊บอ่าเราก็จะใส่ในพวกโถภาชนะแล้วเราก็เอาไปฟรีซอ่าเข้าช่องฟรีซ
เข้าช่องฟรีซนานไหมครับพี่
ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับผม ก็ ถ้าใครมีเครื่องปั่นไอศครีมก็ใส่แล้วก็ปั่นได้เลยแต่ถ้าไม่มีอยู่ตามหอตามบ้านบ้านพักอะไรเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องใช้คือเราก็คือเราก็คือเราใช้แค่ว่าเราเอาเข้าตู้แช่แข็ง
อืม
ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่เราก็ออกมาคนประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเราก็ออกมาคนอีกรอบก็ได้
อ๋อเพื่อป้องกันการมันเป็นให้มันเป็นไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งข้างบนนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็คนคนประมาณนะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเอาไปแช่กันนะครับ
โอเคครับรอรอแช่เดี๋ยวจะรอกินนะครับ
ครับผม ครับก็ตอนนี้คือเรากำลังเอาเวเอาตัวไอศครีมที่เราปั่นเมื่อกี้เอามาเข้าเครื่องปั่นนะครับผม ก็คือเครื่องของผมเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ ประมาณ เจ็ดนาทีโดยประมาณเพื่อให้ได้แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาเข้าช่องฟรีซก็ได้นะครับผมประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วก็หมั่นคนทุกชั่วโมงก็ได้ครับ
ก็โอเคนะครับก็เสร็จละไป
เสร็จแล้วครับ
ตีมาเรียบร้อย
ตีมาแล้วเรียบร้อย
ก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็
ใช่ครับผม
ยังไม่แข็งดีเท่าไหร่
ยังไม่แข็งดีเพราะเราแช่แป๊บเดียวจริง
ครับผม
ถ้าเราแช่มาสักสามสี่ชั่วโมงหรือว่า หรือว่า
ถ้าไม่รีบมากนะครับ
ถ้าไม่รีบทั้งคืนก็ได้ครับ
ลองชิมกันเลยครับพี่
ได้ครับผม
ไม่ไหวละน่ากินมาก
โอเค
โอ้
โอเคมันจะ
นี่เนียนเพราะเวเวเลยใช่ไหมครับเนี่ยใส่เยอะด้วย
ใช่ครับ นี่คือความเนียนไม่เนียนอ่ะก็ขึ้นอยู่กับ เวที่เราใส่ด้วยครับผมแล้วก็แข็งไม่แข็งก็ชั่วโมงการแช่แค่นั้นนะครับ
ก็ นะไม่ไหวละขอชิมนะครับพี่
ชิมอ่ะ ชิมแล้วตักชิมได้แล้ว
อืม ก็เมื่อกี้นี้นะครับเราใส่เวย์ไปทั้งหมดสามสกู๊ปรวมโปรตีนจากโยเกิร์ต มีวิตามินจากสตรอเบอรี่
ของที่สดไป
มีน้ำตาลที่ดีจากน้ำผึ้งนะครับผมก็
น้ำผึ้งครับ
โดยรวมแล้วก็ สุดยอดครับมื้อนี้ถ้วยนี้โปรตีนเกือบหนึ่งร้อยกรัม
ใช่ครับ
ถือว่าเยอะมากนะครับพอๆกับเนื้อสัตว์ครึ่งกิโล พี่ตั้มมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อ่าถ้าบางคนใช้เวย์อ่ารสชาติจืดเนี่ยบางครั้งเฮ้ยทำออกมาเฮ้ยมันมันจืดก็อย่าไปแปลกใจนะว่ามันเป็น เพราะเราเอาเพราะว่าเราเอาเวย์ที่มันรสจืดมา แต่ถ้าเราใช้เวย์รสวานิลา หรือว่าเป็นเวย์รสสตรอเบอรี่ที่มีผสมความหวานมาแล้วเนี่ย มันก็จะหวานขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ชอบเว้ยใส่น้ำผึ้งต่ออีกก็ได้ครับผม
ก็เพิ่มน้ำผึ้งได้นะครับผม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มได้ครับผม
สำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็นี่เป็นเมนูขนมหวาน แบบมีประโยชน์นะครับผมสามารถทานได้ตลอดทั้งวัน
ทำดูได้นะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณครับผมครับผม
ครับผมสวัสดีครับ